Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
เราหันหน้าไปทางไหน
หันหน้าไป
ทางนี้
หันหน้าขึ้นทางนี้ดีไหม เพราะว่ามันจะมีแสงอะสิเวลาเราเปิดเนาะ
หันหน้าขึ้นไปทางนี้
ใช่
แล้วเราก็ต้องนอนไปทางไหนอ่ะ
เอาหัว
ว่าเรานอน
เอาหัวไปทางนี้เนอะนะ พับได้
แล้วหันไปทาง
เอาประตูหันไปทางนี้ไหม เนาะ ตอนนี้สิกำลังจะสาธิตการกาง tent นี่เป็น tent ทหารครับ <laughs> กาง tent อยู่บนหัว <laughs> เดี๋ยวเขาจะกาง tent ได้ไหม ตอนนี้กำลังวางแผน ว่าจะกาง อันนี้เป็น tent ที่ใหญ่นะครับ ตอนนี้เรามี tent อยู่ที่2 คูณ 2
อืม
2 คูณ 2 ครับ
โคตรเฟี้ยว
ตอนนี้เขากำลังจัดบริเวณ
โคตร
tent นะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการ ทำอันนี้ครับคน เขาจะเรียกว่าเป็น
ไม้งาม
<laughs> จริงๆแล้วมันเป็นเสากระโดงที่สามารถงอได้ เอ๊ะทำอะไร <laughs> อันนี้ ลักษณะของไอ้นี่มันก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่ามันมี สายยืดอยู่ข้างในครับแล้วก็มันมีปลอกของอลูมิเนียม ซึ่งพับได้ ตอนนี้กำลังสีกำลังทำก้าน นี่เหมือนเป็นก้านของ tent เป็น มันเหมือนกับหลังคากระดูกกระดูกของ tent กระดูกหลังคา tent อ่ะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยเขาต้องประกอบ2อันแล้ว
เร็ว
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะ
เร็ว
มีตกปะอุ้ยนี่ครับมันมีมดแถวนี้ด้วยหรือเปล่า อ๋อไม่มันเป็นตัวนี่โอ้โหเพียบเลยคุณ ไอตัวนี้กัดเต็มเลยเนี่ยครับโดนไหมฉีดโดนไหม
ไม่โดน
ขอทากันหน่อยได้ไหม
ได้
ครับคน ต่อทุกคนนี่ฮะเขากำลังขมักเขม้นขมีขมันกับการกาง tent ซึ่งผมก็ไม่ได้ช่วยเขาหรอก ผมดู แต่เขาน่าสงสารเขาทำมันขาดเขาทำกระดูกตรงกลางขาด มันต้องช่วยกันหน่อยนะครับเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูให้กดเลย ครับตอนนี้ทำสำเร็จละเจ็บเจ็บ
ตรงนี้แข็งมากครับ
เรากางเสร็จละ นี่แข็งไหมสิ
แข็ง โคตรแข็ง
นี่เป็น tent ลายทหารครับแต่คนที่ทำเป็นปั๊มเชล ปั๊มคันเทค
เจ้า
ใส่หมวกปั๊มคันเทคด้วย นี่ข้างในกว้างขวางครับ เพราะว่ามันเป็น2 เมตร เป็นลายทหาร
นุ่มที่เดียวส่วนที่เหลือแข็งหมด
<laughs> เขากำลังขมีขมันกับการใส่สมอ นี่เขาเรียกสมอ
สมอเรือ
สมอหรือสมอเต้นครับคุณ
นี่
แปลกนะ ผมอะโดนลิ้นกัดด้วยเต็ม แต่เขาไม่เคยโดน แต่ดูหน้า นี่ครับโอ้โห เสร็จแล้วข้างบนด้วย ข้างบนนี้เราจะต้องผูก เชือก อย่างนี้ เอาผมกล้องนะ เริ่มจะผูกเชือก
ลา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  แล้วเลยลุงไม่เอานี้ก่อนวะ
แป๊บ เรียบร้อย
นะครับ
ไปครับ
ที่เหลือผมทำเอง
ต่อไปนี่คือ ตรงยอดมัน จะจัดการ ทำยอด
ผมเคยเป็นทหารผ่าศึกมาก่อนผมรู้หมด
ผ้าตัด ยกเว้น <laughs> จะโดนลูกระเบิดตอนไหน <laughs> เขารู้หมดทุกอย่างในค่าย <laughs> รู้ทุกอย่างในสงคราม แต่นี่ ไม่รู้ว่าจะโดนระเบิดหรือลูกกระสุนตอนไหน
เออ ผิดด้านผิดด้าน
ข้างดิ เป็นลายทหาร
สวยงาม
อันนี้ทหารจังหวัดเอ้ยไม่ใช่ประเทศอะไรครับ
ประเทศอิสราเอล
อิสราเอล นอนโชว์ กว้าง3 เมตร ความยาวทั้งหมด2 เมตรอะใช่กว้าง2 เมตรยาว2 เมตร
2 เมตรจริงไหมเนี่ย
นอนได้10 คน นี่คือบรรยากาศ รอบๆกำลังวิ่งเล่น อันนี้เป็นสะพานโค้ง นี่คือน้ำตกหมอกฟ้านะ เป็นสถานที่วางเต็นท์ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลัง ทำให้ตรงนี้ชุ่มชื่นเพราะว่าเข้าหน้าร้อนแล้ว นี่เป็นบริเวณและนี่เป็นโรงอาหารนะพี่ โรงอาหารนี่สามารถ เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำจะมี2 จุดนะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 ฮะโดนหัว <laughs> หัวโดนลง ฉลาดนะเรา เดี๋ยวเราจะขนของมาใส่ครับ
ลืมพริก
นี่ทุกคนนะสิกำลังทำอาหารนะครับ
อุ้ยไม่
บรรยากาศตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วครับแล้วก็เรา กางเต็นท์เสร็จเราก็มาทำอาหารนะนี่คืออาหารที่เราจะกินวันนี้
อุ้ยอุ้ยไม่หมดแล้วอุ้ย
ก็จะมีกุ้งนะทุกคนแล้วก็จะมีไส้กรอก
มากินมะเร็งกับผมไหม
ถ้าฉีชวนกินมะเร็งและนี่ก็คือผลงาน ทุกคน
อันนี้ ผมให้ทุกคนนะ
ไส้กรอก ไม่มะเร็ง
ลืมไปแค่วิเดียวลืมไปแค่วิเดียวไม่
ดูกุ้งแต่ละตัว เนี่ยไปเบื่อฉี
ลืมไปแค่วิเดียวเป็นอย่างนี้เลย
Oh my god พ่อของหัวป่าครับ
โอ้ อ้าว
นี่เป็นลูกชิ้น
ช่องนิดเดียวไหลตกลงไปเฉย
ลูกชิ้นเหรอคุณ
ใช่
ใช่ก็ เดี๋ยวเล่นมาออกให้ เดี๋ยวคุณติด คุณ เดี๋ยวเล่นมาออก ใส่กรอกครับทุกคน วางพักไว้ตรงนี้ก่อน นี่ของร้อนหน่อย
ทำไมกลิ่นมันเหมือนปลา
เผา
โอ้ยอันนี้พอยังอ่ะอันนี้พอแล้ว
พ่อครัว
พอแล้ว
ดูสภาพแต่ละอย่าง
ดูยัง
นี่คือกุ้งเผาครับทุกคน
ตัวนี้ ดีตัวนี้ยังดี
นี่ดี
ชิม
นี่คือลูกชิ้นครับ โอ้กินเข้าไป
อ่ะ
กินมะเร็ง
<laughs>
อุ้ยคุณไม่ please คุณไม่ยังไม่ไหม้เนาะ พลิกกลับไปกลับมา พ่อครัวหัวป่าครับ แถวนี้ก็มีแต่ป่าครับ โคตรทึบ แต่ว่าตรงนี้เป็นที่พัก มีคนทำอาหาร คนทำอาหาร เฉาะลูกชิ้นดำ
มันเหมือนกันครับทุกคน
สภาพ ที่ผมประทับใจมากมันก็คือไอ้นี่ฮะทุกคนไส้กรอก ฝั่งนี้ก็ยังเป็นไส้กรอก ฝั่งนี้มันรู้คืออะไร